ทุกคนสามารถวิ่งได้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะวิ่งเป็น
ใช่แล้วครับเพราะการวิ่งที่ถูกวิธีจะเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บลงได้ครับ
แล้ววันนี้ครับอาจารย์ต้นจะสอนวิธีการฝึกวิ่งอย่างถูกวิธีตั้งแต่ขั้นพื้นฐานในแบบฉบับของอ.ต้น
ครับผม
จะเป็นอย่างไรต้องติดตามครับ ถามตัวแทนหนึ่งท่าน
ครับ
คิดซิว่าการฝึกวิ่งจริงๆเนี่ยควรจะเริ่มต้นอย่างไรครับ
ก็วิ่งไปเรื่อยๆช้าๆเดี๋ยวเราก็เก่งเองครับ
นี่ไง
โอ้
เป็นไงครับอ.ต้น
ใช่แต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่แต่ไม่ใช่ทั้งหมดยังมีข่าวใช่มั่ง
ถ้าโดยหลักเนี่ยการวิ่งเนี่ยเราต้องเริ่มจากพื้นฐานใช่ไหมถ้าพื้นฐานรายละเอียดต่างๆเรื่องการแกว่งแขนเรื่องเบสิกที่ใช้ทักษะที่ใช้ในเรื่องการวิ่ง
แสดงว่าถ้าเกิดเราจะวิ่งให้ถูกวิธีมาฝึกวิ่งเลยผิดหรือถูกครับ
ผิดครับ
โอ้ยงงเลยคิดว่าไงคิดว่าไง
มันไม่น่าจะผิดนะครับเกิดมาเราก็เดินเราก็วิ่งอันนั้นใช่ครับ
วิ่งเป็นอยู่แล้วอะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราวิ่งมาผิดวิธีใช่ไหมครับมันก็จะมีของแถมมาแทนที่เราจะวิ่งได้ต่อเนื่องเราอาจจะต้องหยุดแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ซึ่งมันก็จะเสียเวลานะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาลองฝึกท่าพื้นฐานของการวิ่งพร้อมๆกัน เริ่มต้นจาก
แกว่งแขนก่อนครับเวลาที่เราแกว่งแขนนะครับให้ลองงอศอกนิดนึงนะครับวางข้างลำตัวคราวนี้เราแกว่งก็คือแกว่งจากไหล่ฮะดึงนะครับขึ้น นะครับโอเคเริ่มได้แล้วนะครับ คราวนี้เราเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเวลาที่ไปข้างหลังเหมือนเราจะล้วงกระเป๋า ข้างหลังล้วงกระเป๋านะครับข้างหน้า เหมือนเราจะดื่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ดื่มนะครับล้วงกระเป๋าดื่มล้วงกระเป๋าดื่มล้วงกระเป๋า
จริงเหรอต้องฝึกด้วยเหรอ
ดื่มล้วงกระเป๋า ดื่มล้วงกระเป๋าดื่มล้วงกระเป๋าดื่มล้วงกระเป๋า
แล้วอย่างนี้มันสำคัญยังไงพี่ต้นทำไมต้องฝึกอันนี้ก่อนนะครับ
ดื่มล้วงกระเป๋า จริงๆมันเป็นเรื่องของ balance อะเวลาที่เราใช้ขาปุ๊บมันก็ต้องใช้แขนด้วยแล้วคนส่วนใหญ่ขาเนี่ยเราใช้อยู่แล้วแต่แขนเราบางทีเราไม่ค่อยได้ใช้เพราะงั้นพอจะมาให้บังคับให้มันต้องแกว่งยังไงหรืออะไรต่างๆเงี้ยมันถึงไม่ค่อยคุ้น
ผมว่ามีคนผิด ทหารอะ ตอนนี้ดูทหารให้ดีอ่ะ
ลองมาดู
เชิญครับนี่นางเป็นอย่างนี้เลยนึกออกปะสังเกตว่าการดื่มคือการหักข้อมือเข้ามามันเหมือนแบบเราไม่ได้เกร็งถูกไหมพี่ต้น
ครับปล่อยตามสบายครับ
ทหารนี่เขาจะเกร็งขวามากกว่าซ้ายนะใช่ปะแก้มมันฝืนไหม
มา
ไม่นะ
ไม่ฝืนใช่ไหม
<laughs>
อย่างนี้โอเคไหมพี่ต้น
โอเคเลยครับดีขึ้นละพอได้เรื่องของแขนแล้วคราวนี้ก็เรื่องของลำตัวแล้วนะครับเวลาที่เราวิ่งเนี่ยทิศทางมันไม่ได้ขึ้นตรงใช่ไหมมัน
ฝึก ครับ
มุ่งไปข้างหน้าเพราะงั้นเวลาที่จะให้ได้ดีก็คือเราต้องโน้มตัวไปข้างหน้าใช้โน้มตัวนะครับไม่ใช่พับตัวเพราะบางคนบอกว่าไปข้างหน้าปุ๊บก็จะงอตัวพับตัวเอ้ยฉันวิ่งไปข้างหน้านะครับอันนั้นก็มากเกินไปเวลาเราลองดึงแขนก่อนใช่ไหมครับ
ดึงแขน
ลองโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงเท้าให้เหยียบเต็มฝ่าเท้าโน้มตัวนะครับมันเหมือนจะหัวทิ่มไปแต่อย่าให้ทิ่มไปนะครับไล่ดึง ลองให้เร็วขึ้นให้เร็วขึ้น ถ้าเราดูสังเกตความรู้สึกของเรานะครับถ้าเราโน้มไปข้างหน้าเนี่ยตัวมันยังเหมือนกับส่งไปข้างหน้าซึ่งเวลาวิ่งอ่ะมันควรต้องไปเงี้ยทิศทาง
มันง่ายต่อการวิ่ง
ใช่ครับแต่ถ้าคุณยิ่งตั้งมันก็มีเรื่องของแรงต้านเข้ามาคุณต้องการไปข้างหน้าแต่แรงคุณพยายามดึง ไว้ข้างหลังคุณก็ต้องใช้แรงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
มากขึ้น ในวันเดียวกันควรจะฝึกอย่างนี้อย่างเดียวหรือว่าควรจะมีท่าอื่นเพิ่มครับ
การฝึกพวกนี้อาจจะเป็นช่วงแรกๆที่เราเริ่มออกกำลังกายใช่ไหมเริ่มจัดท่าให้สมบูรณ์ก่อนพอหลังจากนั้นอ่ะเวลาที่เราซ้อมเราวิ่งเนี่ยเราพอท่าเนี่ยมันเข้าไปในส่วนลึกของร่างกายเราแล้วคราวนี้มันจะเป็นอัตโนมัติเลยทุกครั้งที่เราวิ่งท่าแขนต่างๆมันก็จะเป็นโดยอัตโนมัติ คราวนี้เราก็เรื่องของการวางเท้าละวางเท้ากระดกเท้ารับถ่ายน้ำหนัก
วางเท้าสำคัญยังไงครับ
ก็เวลาที่เราวิ่งนะครับการรับน้ำหนักหรือการถ่ายน้ำหนักการรับแรงเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าเราต้องลงแรงยังไงถ่ายแรงยังไง
ถ้าเราวางไม่ถูก พื้นฐานไม่ดีส่งผลยังไงครับ
มันก็เรื่องการบาดเจ็บนะครับเข่าเท้าแทนที่จะวิ่งได้ดีปุ๊บก็มีเรื่องของการบาดเจ็บเข้ามาก่อนถ้าแรกๆเราก็อาจจะต้องเริ่มจากการเขย่งกระดกใช่ไหม
ขย่งกระดก
เขย่งกระดกเท้านะครับข้างหนึ่งเขุย่งข้างหนึ่งกระดกแต่พยายามใช้จากข้อเท้าอย่างเดียวนะครับเราไม่ใช้จากสะโพก
ท กคนทำตามได้นะครับขย่งกระดก ส้นเท้าโดนพื้นไหมครับ
เกือบแตะพื้นฮะเกือบแตะพื้นใช่ครับเกือบแตะพื้น
เกือบแตะพื้นแต่ไม่โดนนะครับ พอทำได้ขย่งกระดกปุ๊บแล้วไงต่อครับ
คราวนี้เราก็อาจจะเหมือนกับเคลื่อนที่นิดนึงนะเคลื่อนที่นิดนึงอะไรเคลื่อนที่นิดนึง
อ๋อขยับไปข้างหน้าได้
ใช่ถอยหลังกลับหน่อย
เร็วขึ้น
ถอยหลังกลับหน่อยเขย่งกระดก
โดยที่ส้นเท้าไม่โดนนะครับไม่โดนพื้นนะครับ
ใช่ครับ เขย่งกระดกไล่หลังจากนั้นเราก็จะมาเป็นวางเท้าเหมือนกันแต่ให้สลับซ้ายขวาช้าๆเหมือนเรายกเท้าเปลี่ยนเท้าสลับนะครับแต่ให้ถ่ายน้ำหนักลงซ้ายขวา
เมื่อกี้ขย่งกระดกคือเราเหมือนเราตึงเข่าไว้แต่นี่เรายกเข่าแล้วงอเข่าแล้ว
ซ้ายขวา ใช่ใช่ดึงเข่าขึ้นมานิดนึงกับถ่ายน้ำหนักดึงเข่าขึ้นมานิดนึงกับถ่ายน้ำหนักนะไล่นะไล่สลับ
ส้นเท้าไม่โดนอยู่ดีถูกไหมครับพี่ต้น
ใช่ครับ แค่แตะแตะแล้วกลับมาเลยแตะแล้วกลับมาเลยนะครับได้
อ๋อเหมือนเราจ้องอยู่กับที่
นะครับเปลี่ยน ใช่เราไม่ต้อง
ส่วนใหญ่คนจะชินท่าจ้องอยู่กับที่ท่านี้
เราไม่ต้องรีบนะครับให้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราถ่ายแรงนะถ่ายรับ
หลังจากนั้นมีไหมครับ
เราก็วางเท้าแต่เราเริ่มอีกขาข้างหนึ่งเรากระตุกขึ้นนะครับเหมือนเรา เขย่งขึ้นดึงพร้อมดึงเข่าเขย่งดึงเข่า
อ๋ออันนี้มันบวกท่าเขย่งกระดกรวมกับท่าสลับเท้ารวมกัน
เขย่งดึงเข่า ใช่ใช่ถ่ายน้ำหนักแรงดึงส่งถ่ายน้ำหนัก
ไม่รีบนะครับไม่รีบ
ดึงส่งถ่ายน้ำหนักดึงส่งถ่ายน้ำหนัก
มือไปด้วยนะครับไม่หยุดหายใจ
ดึงส่งถ่ายน้ำหนักดึงส่ง ถ่ายน้ำหนักดึงส่งท้ายดึงส่งท้าย ใช่แขนประคอง นะครับถ่ายดึงส่งถ่ายดึงส่ง
เราควรจะฝึกวางเท้ายังไงครับพี่ต้นเป็นเซตยังไงดีครับ
ทำให้ต่อเนื่องสักประมาณครึ่งนาทีนะครับไล่ต่อเนื่องตลอด
ท่าละครึ่งนาที
ครึ่งนาทีทั้งทีก็สักถ้าแรกๆก็สัก 1-2 รอบถ้าได้แล้วก็ 2-3 รอบไล่ทำครับ
อาจารย์ครับแล้วถ้ามันยกไม่ขึ้นให้ทำยังไงครับ
อันนี้เป็นไม่ได้ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่คุ้นเคยโดยพื้นฐานเวลาที่เราวิ่งเราอาจจะวิ่งลากเท้าหรือวิ่งยกเท้าต่ำมันก็ต้องค่อยๆปรับแก้ก็คืออาจจะต้องพยายามก้าวเท้ายกเท้าขึ้นมานิดนึงยกเท้าขึ้นมานิดนึงแล้วจริงๆแล้วมันจะได้หลายอย่างเลยพอเรายกเท้านิดนึงการที่ยกต่ำดูนะครับยกต่ำเท้าที่ลงมันก็จะอยู่ใกล้ๆอ่ะมันก็จะไปอยู่แค่ตักเล็กๆแค่นี้แต่ถ้าเรายิ่งยกสูงยกขึ้น มุมระยะการวางมันก็จะได้เพิ่มมากขึ้นโดยทั่วไป
การวิ่งที่ถูกต้องในสไตล์ของออต้น เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่อนข้างยากเหมือนกันครับ
ยากใช่ป่ะคิดว่าทีแรกว่าวิ่งวิ่งไปเดี๋ยวก็เป็นเองเนี่ยตอนแรก
ยาก ใช่ครับรู้สึกว่าท่ามันเยอะมัน การวางเท้าการสับมืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าขั้นตอนมันเยอะ
ไม่ทำได้ไหมพี่ต้นผมถามให้
ไม่ทำได้ไหมก็ได้ครับมันก็จะวิ่งแบบผิดๆไงถามว่าวิ่งแบบผิดๆโอเคถ้าเราโชคดีอาจจะไม่เกิดการบาดเจ็บแต่ถ้าเราโดยทั่วไปมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้แรงมากกว่าเดิมแทนที่เราวิ่งแล้วเราจะไม่ค่อยเหนื่อยเพื่อนเขาวิ่งเฮ้ยทำไมเขาไม่ค่อยเหนื่อยเลยเขาวิ่งไปได้เรื่อยๆแต่เราทำไมเหนื่อยเพราะเราใช้แรงมากกว่าเขาแต่ถ้าเราถูกปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราใช้แรงดูเหมือนใช้เยอะแต่มันพอไปอีกหน่อยพอคุ้นเคยแล้วมันจะใช้ไม่ได้เยอะเลย
จากฝึกแล้วรู้สึกเอ้ยมันใช้แรงน้อยกว่าที่เราพยายามของเราเองถ้าประหลาดค่ะ
209 นะ
<laughs> รู้สึกใช้แรงน้อยกว่า แล้วก็รู้สึกปลอดภัย เพราะว่าลงแล้วมันบางทีเราวิ่งอย่างนั้นเราก็ปวดเข่า
ว้าว
บ้างมาปวดตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าท่าที่อาจารย์สอนก็จะ save ตัวเราเองด้วย อาจารย์คะแล้วคราวนี้เราควรจะฝึกนานสักแค่ไหนดี
ในพื้นฐานใช่ไหมครับ
ค่ะที่จะ
ในตัวพื้นฐาน
ได้ไปวิ่งจริงๆกับเขาได้
การฝึกพวกทักษะพวกนี้ครับจริงๆแล้วถ้าช่วงแรกๆนะครับโดยเฉพาะเนี่ย2-4 สัปดาห์แรกเราอาจจะต้องเนี่ยใส่เน้นพวกนี้มากๆนะอาจจะเน้นเรื่องการซ้อมไม่ได้เยอะมากเลยแต่เน้นพวกนี้ให้มากหน่อยนะครับเพื่อปูพื้นฐานให้ถูกถ่ายแรงอะไรให้ถูกพอผ่านจาก 2-4 สัปดาห์ไปแล้วแล้วเราไปเล่นเรื่องของการฝึกอะไรพวกนั้นเราจะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไม่มีแรงวิ่งเพราะอะไรจริงๆเวลาที่เราทำเบสิกเนี่ยบางอย่างมันเหนื่อยกว่าที่เราวิ่งเองอีกช่วงนั้นด้วย
เข้าใจไหมครับ ก็คือซ้อมพื้นฐานเสร็จแล้วเอาท่าพื้นฐานเนี่ยไปใช้กับการวิ่งจริง
ใช่ให้มัน
จ็อกกิ้งโดยที่ไม่เร็วนะไม่ต้องรีบไม่ต้องทำเวลาไม่ต้อง pace 7 pace 8ไม่ต้องเอาพื้นฐานก่อนไปช้าๆ2
ใช่ก็คือตามที่โปรแกรม
สัปดาห์ถึง4 สัปดาห์รับรองว่าการวิ่งของคุณจะไม่เหมือนเดิมย้ำเลยนะครับว่าการวิ่งเป็นเรื่องง่ายใครๆก็วิ่งได้แต่วิ่งให้ถูกวิธีเราควรเน้นและตั้งใจปูพื้นฐานก่อนเพื่ออนาคตสดใสของการวิ่งของเราครับ